ยายอะไรค่ะยาย
กำแพงตัวนี้ป่ะ
กำแพงตัวนี้เลย ว่าแห้งใจร่างบางอย่างแห้งไงยังวะ
เป็นกรณีคันเร่งรถค้างครับคันเร่งรถค้างแล้วก็ ชนกำแพงฮะกำแพงก็ลักษณะดังกล่าวนะครับ กำแพงพังเลยอันนี้รอยกำแพงรถชนมาเนี่ย
แมนแมนแมนกำแพงรถชนวะเนี่ยนี่ห้อยเขานี่ก็มีสายไฟกับเสาไฟมา มันลมไปปุ่นเลย
คันเร่งมันค้างอยู่ขั้นนี้แม่เป็นขี่เร็วบ่
คันเร่งรถทางคันเร่งรถทาง
มันเป็นอุบัติเหตุเฮ้ย
อุบัติเหตุวะกะ มันมาแต่ไหนอยู่มาค่ะเบรกข้างมันเบรกข้าง
ขอ ขอขอขอร่าหนึ่งขอร่าสีดำไปเนาะ
ขี่มาแต่เฮือนอ่อนนี่แหละไรมันไปเอางัว
เฮียสวัสดีเฮีย เฮีย ไปนึกว่าจะเฮียหมูเลยนี่
เพราะว่าคันเร่งค้าง มุเขาอยู่ศูนย์ยังได้ยิน
คันเร่งคันที่มันค้างมันจอดค้างประจำอยู่แล้วล่ะพี่หมู
มุเขาอยู่บุญยังได้ยินเสียงคันเร่งค้างอยู่เนาะ
บัตรประชาชนอยู่ใดดำ บัตรประชาชนอยู่ไหน ฮะ บัตรประชาชนอยู่ไหน
นี่ว่ามันบ่ถือเสาไฟเบรกมา ถือเสาไฟนะ
บัตรประชาชนแม่ดำอยู่ไหน
มันตั้งบางอย่าง เออแดดแห้งอยู่หรอมันเดือดออกถ้าตีเลยเดือด ว่าจะรู้ว่านอน
ก็ยังว่าหมูกันอยู่นั่นเสียงคันเร่งค้างยังวะ
จับทหารจับแล้วเขาว่า
กันเฮ็ดเวียกอยู่ในเฮือนกันบ่ได้ยินโทรศัพท์
หมูกันมาเอาเสียงคันเร่งค้าง แน่มึงเป็นรถสีฟ้าก็ก็ว่าผัวเธอแล้วผัวเธอขี่มา
นะ
แมน
มันเอา
ก็มันออกมาแป๊บเดียวเอง
โอ้ยดังใหญ่คุณลุงใหญ่
นะ
ดังแห้งที่ว่าดัง
นะ
เขายังบอกกับเขายังบอกกับไอ้จอย
กันบ่ได้ยินนะ
มันรถรถละไพ่วันแหละมันขี่ไปมันขี่เนาะ
โหล แม่ มาเฮือนดูอันบอกว่ามันขี่รถส้นกำแพงเฮือนปะป้อมนี่แหมคันเร่งรถมันค้างนี่คัน
เบรกข้าง
มอไซค์นี่แหม
แห้งกระจุกเสาไฟ
ยีบ
กับสามมือว่ากับ
ยิบแนมเลือดออกบ่อย่างหลาย
มาแล้วหมูเขาโทรนำแล้ว
กันยากันจอย
ก็ยังว่าหมู่เขาอยู่สูงยังได้ยินเสียงคันเร่งรถคันเร่งข้างก็ยังว่า
บอกมอเตอร์ไซค์คันเล็กมันค้างมันสิไปเอาหัวลงน้ำ
ก็มันออกมาแป๊บเดียวเอง
มอเตอร์ไซค์เฮาเนี่ยวะมอเตอร์ไซค์
ไม่ปวดว่ามารับเสือมันคิวคิวคิวหนึ่งแล้วพอก็บ่หูรับเสือขอบ่หู
เอาหัวลงน้ำ
เอามาลงน้ำ
โมหูต้องรอแม่ข่อย
สลบไหมใครใครเป็นคนเห็นเหตุการณ์
พูดพูดพูดป้อมก็ย่ายนี่แหละ
นั่นเสื้อสีเหลืองๆน่ะ
บ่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 สลบดอกมันก็เราได้อันนี้ได้อยู่
บัตร
เนี่ย
แต่มันลงได้ขอกับมาเบิ่งกับไอ้ป้อม
ประชาชนอยู่ไหนดำ
แขนแขนนี่แขนขยับไป
ป้อมมันก็เล่นไป
ขาขา
ไป
สั่นเดี๋ยว
ดีว่าบ่สนเสาไฟฟ้าตึงเลยเนาะ
ก็นั่นแหละถามมันอยู่นี่มันบ่
เอาบัตรประชาชนไปนั่งละ
เว้าบ่ทันได้รู้เรื่องนี่
แม่น
ดำ บัตรประชาชนเพิ่นอยู่ไหน
บ่อันนี้ยังวะ
กำลังกำลังกำลังขึ้นกำลัง
เออกำลังอันนี้เนาะ
ว่ากับสาว
ดำ บัตรประชาชนเพิ่นอยู่ไหน
เจ็บคือกันของเขาตลอดเลย กับมือมือแตก
กระเป๋าบางใด
หน้านั่นว่านั่นใช้หอกกระสันเชื่อมันว่ามีคนเบิ่งคือกันมาน่ะ
อืม
สู้เอา
ถาม
ขาก็ใส่กดขาหลอกเยียน
เออหนึ่งสอง ไปเร็วก่อนไปก่อนเอาเอาไปเร็วก่อนก่อน ไปเร็วก่อนไปก่อนนะ
แล้วมาให้